บรรยากาศ ช่วง มืดๆนะครับผม ช่วงนี้ บรรยากาศห้าทุ่มนะครับ เราจะไปดูกันว่า ดึกๆอย่างนี้ช้าง เขาทำอะไรกันบ้าง หรือว่านอนแล้วหรือว่ายังไงครับ ไปดู เดินสุ่มดูเอาครับ ก็ไม่รู้ว่าควานเขาผูกไว้ที่ไหนกันบ้างครับผม โอ้นี่ครับเจอแล้วครับผม เจอแล้วหนึ่งเชือกครับ อันนี้เป็นพายน้ำแตงครับผมพายน้ำแตง พายน้ำแตงยังไม่นอนครับกินหญ้าอยู่เลยครับ โอ้ เพราะช่วงดึกๆนี้ครับเป็นบรรยากาศที่ช้างกำลังกินหญ้านะครับ เพราะว่าอากาศเย็นสบายครับไม่ร้อนครับ โอ้น้ำแตงยังไม่นอนนะเนี่ยดึกแล้วเนี่ยห้าทุ่มกว่าๆจะหกทุ่มแล้ว ยังกินหญ้าเฉยเลยครับผม ท่าทางอร่อยด้วยเนี่ย พาน้ำแตง เดี๋ยวเราไปดูอีกเชือกกันครับว่า อีก เพื่อนๆอีกสองสามเชือกทำอะไรกันอยู่บ้าง เดี๋ยวไปดูกันครับผม นี่เป็นบริเวณป่านะครับ ป่าค่อนข้างจะรกนะครับหนานะครับ เดี๋ยวมาดูฝั่งทางนี้กันนะครับผม ทางนี้ได้ยินแต่เสียงนะครับ เสียงอะไรตุ๊บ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 อยู่แถวนี้ อ๋อเจอแล้วครับผม เจอแล้วครับนี่อยู่นี่ครับ อีกเชือกได้ยินแต่เสียงนะครับ สงสัยอยู่บริเวณนี้แน่ๆครับผม เดี๋ยวแอบไปดูกันนะครับว่าเขาทำอะไรอยู่ โอ้เจอแล้วครับผมนั่นครับ อันนี้เป็นพลายมงคลน้อยครับผม มงคลน้อยครับมงคลน้อยยังไม่นอนเหมือนกันครับ เมื่อกี้ได้ยินเสียงตุ๊บตับตุ๊บตับอยู่นะครับผม คงจะเล่นนะครับ มงคลน้อยก็ยังไม่นอนครับผม แต่ดูท่าทีว่าคงจะนอนแล้วแหละครับเนี่ยคงจะอยากจะนอนแล้วนะครับ เริ่มเอาหัวมีอาการเอาหัวซุกต้นไม้แล้วครับผม ท่าทางคงจะอยากจะนอนแล้ว เขาคงจะรู้นะครับว่ามีคนมานะครับ แต่ช่วงกลางคืนนี้ครับ ช้างทุกเชือกนะครับผม เราจะเข้าไปด้วยความระมัดระวังนะครับเพราะว่า ยามค่ำคืนนะครับเขาอาจจะไม่รู้ว่าเป็นควานนะครับ เขาคงจะคิดว่า คงจะเป็นคนอื่นนะครับที่ไม่ใช่ควานของเขานะครับ เราก็ต้องระวังนะครับในช่วงค่ำช่วงคืนนะครับก่อนที่เข้าหาช้างนะครับ เพราะอาจจะเป็นอันตรายได้นะครับ ส่วนอีกสองเชือกนะครับชัยมงคลกับแม่ขัน คงจะอยู่ไกลนะครับผม แล้วก็มืดด้วยนะครับก็ คงจะไปหาลำบากแล้วครับผม เราก็คงจะดูกันแค่สองเชือกนะครับ น้ำแตงกับมงคลน้อยนะครับผมแค่นั้นนะ ดูท่าทางเริ่มจะหงุดหงิดแล้วครับผมคงจะอยากนอนแล้วนะ อ่ะนะครับผม เดี๋ยวปล่อยให้เขาได้พักผ่อนนะครับผม ก็คงจะอยากพักผ่อนเต็มที่แล้วล่ะ ครับก็ คงจะจบคลิปไว้เพียงแค่นี้นะครับผม ราตรีสวัสดิ์ทุกท่านนะครับสวัสดีครับ